สวัสดีครับ อยู่กับผมรายการ mimewajana อีกแล้วนะครับ อยู่เกม Far Cry นะครับผม หลังจากที่ บอกไปใน part ที่แล้วนะผม มาเจอกันสักที Far Cry โอเยโอเย แล้วก็ยังมาอยู่ในเกาะเกาะนึงนะผม ตามเนื้อเรื่องนะผม มา เราต้องจัดการพวกคนพวกนี้นะ มันตกปลา พุ่ม เอายิงไม่ออก เฮ้ย ไม่โดน โอ้ ตกน้ำ สวยงาม
Stay low and avoid contact if possible. You don't really want to alert the guard.
ครับ stay low ครับ stay low ตรงนี้ไม่มีอะไร ได้มีดมาละ เย้ไม่มี ตอนนี้คนมันสงสัยกันแน่เลยครับผม โอ้ไม่เพิ่งยิง เดี๋ยวอยู่ไหนวะ นู่นนี่นู่นนี่ โอ้โดนหนึ่ง อู้เฉียด ตายไป สวย เก็บกระสุน รีโหลด ไม่มีอะไร โอเค อุ้ยใครยิง ยูสอีเกิล โอเค มีอะไร กระสุน
Jack, I've been able to tie your compass in with the transceiver. This means that now I can supply you with a bearings marker. It should give you a rough idea of where to go at least.
ครับผม โอเคครับ โอเคครับ เก็บไป ในสุดก็ได้มีดมาใช้นะครับ M4 มัน M4 หรือมัน M16 วะ ไม่แน่ใจอะผมไม่แน่ใจ ไปตามสัญญาณที่มันบอกนะ ขึ้นในมินิแมป เสียงแจ๊ะแจ๊ะ
Use your binoculars to survey the surroundings.
นั่นมันเกาะ
Notice that they have a sound enhancer and movement tracker. Dr. Krieger has fitted everyone on the island with locator signals that you can track using the binocs.
ครับผม เราจะต้องไปที่ที่นั่นนะผม เราจะผ่าน เราจะบุกไปหรือเปล่า นั่นคือประเด็น เราต้องไปเอารถนะผม อ้อมเนี่ย บุกเข้าไปมีหวังโดนยิงไส้ แตกครับ ผม
You should try to acquire one of their vehicles and drive to the helicopter refueling pad. It's on the other side of the island. From there, you can use one of their boats to escape.
ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ นะครับผม โอ้ขี้โกงมีเฮลิคอปเตอร์ โอ้ยขี้โกงว่ะ ไหนว่าเฮลิคอปเตอร์มึง ไหนบอกมีเฮลิคอปเตอร์ไม่เห็นเลย